หลังจากที่ลงคลิปไปตอนตีสามนะฮะก็ตอนนี้ มีกิจกรรมใหม่นะฮะ วันที่แปด มีนานะฮะ เวลาห้าโมงเย็นนะเป็นเวลาที่ผมเข้าเกม มีกิจกรรมฮะมันจะเออได้ เขาเรียกอะไรหินเรืองแสงปะหรือว่าไง กิจกรรมเนี่ย อ๋อจะได้ชิ้นส่วนคริสตัลโอเคสวยเลย สุ่มทีละห้าสิบสามครั้งนะฮะ ตอนนี้ผมมีอยู่ห้าสิบเม็ดนะฮะ เมื่อคืนเพิ่งใช้หมดไป สองร้อยกว่า วันเดียวฟาร์มวันเดียว แล้วเราจะลองมาสุ่มกันนะฮะ สามครั้งฮะเดี๋ยว ค่อยเก็บเอาเดี๋ยวเรา ไปเทียสเต็ปก่อนเนาะเผื่อโชคดีนะ โอเค ไป กดอ่าห้าสิบเพชรครั้งแรก จะได้อะไรค้างๆแบบนี้ผมว่าได้ของดีอ่ะ เอ๊ะ เอ้าโล่งอย่างงี้ ใจคอไม่ดีเลยโอ้ธงดำอีก ยังจบอ่ะผมว่า โอ้โหไม่ได้อ่ะผมว่านะ เคเกลือครับ ไม่มีอะไรเลย เกลือฮะสามสิบครั้งแรกเอ้ยห้าสิบครั้งแรก โอเค เฮ้ยเกลือ เฮ้ย โอ้เกลืออย่าบอกใครเลยฮะรอบนี้โอเคไม่ได้ทำสูตรอะไรด้วยนะเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยสี่ดาวก็ไม่ออกให้เราสักตัวเลย เจ้าอะไรปั้นเนี่ยมันปั้นไม่ได้เลย ได้แล้วอ่าคิดตันนะฮะ โอเคเหลืออีกสอง step นะเดี๋ยวขอตู้ไปฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคฮะก็ตอนนี้ อ่าได้ทำการปั๊มเพชรมานะฮะ อ่าห้าสิบเอ็ดเม็ดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชาต่อกันเลย ตาม สเต็ปเดิมแล้วนะรอบนี้เราจะใช้สูตรนะฮะ เฮ้ยถ้าเกิดออกนี่คือสวยแหละ นะอืม มากดไปครับห้าทีสอง สาม สี่ ห้า โอเคแล้วกดเข้าไปเลยฮะ <laughs> มาตีครับมาตีครับมาไหม โอ้โหมาเดียวฮะ กล่องไม้เลย กล่องไม้ก็ต้องมาเป็นเกลืองอย่างเงี้ย มาลุ้นลุ้นลุ้น โล่งฮะไม่น่าจะมีตัวละครออกผมว่า ไม่ออกไม่ออกไม่ออกเกลือกล่องเกลืออีก ต้องปั้นอีกห้าสิบโอ้ คือ ปั้นแต่เพชรตอนนี้ขูดเพชร จาก quest จะหมดอยู่แล้วตอนนี้ผมไม่เหลือ <laughs> จ้า โอ้โหเกลือ เกลือครับผม เกลืออีก เกลือ เดี๋ยวเราไปรับอ่าเศษคริสตัลกันนะฮะโอเครับแล้ว เดี๋ยวเราปั้นอีกประมาณห้าสิบเมตรสุดท้ายนะ เราจะได้ตัวอะไรโอ้โห เฮ้ยรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วไปดู quest เพชรผมนี่จะหมดละ โอ้โหแต่ละอย่างนี่คือ ปั้นหมดแล้วอ่ะผม ขูดมาเกือบทุก quest แล้วตอนนี้ <laughs> ปั้นยาวเลยผม <laughs> เกือบจะเสร็จร้อยห้าสิบแล้วเขาต้องฝึกฝนอีก อันนี้มันไม่ค่อยมีเพชรนะผมเลยไม่ค่อยลง ส่วนแรงผมก็ไปไม่ได้ละตอนนี้ตัวละครขาดมากเลย มันเอาลงสนามไม่ได้ มันยังแรงไม่พอตัวละครผมอะนะ อืม มันแรงไม่พอต้องปั้นดิ ดูเฟซนะ <laughs> อันนี้เพชรสิบเม็ดนะ นะ แล้วเวลผมเวลสิบขึ้นช้าเลยตอนนี้เวลขึ้นช้ามาก แรงเราก็ดันไม่ได้ <laughs> ดันได้มันดันยากไง รหัสเพิ่งสร้างมาเมื่อวานนะฮะ <laughs> เพิ่งสร้างมาเมื่อวาน วันนี้ก็คือรหัสกำลัง กำลังโหดเลยอะตอนนี้กำลังโหดเลย โอเคแล้วก็เมื่อสักพักนี้ผมก็ได้สร้างแชร์แล้วนะ นี่เลยชื่อตามนี้เลย โอเค แล้วอะไรต่อเนาะเดี๋ยวเราต้องไป หาเพชรเพิ่มอีกสักห้าสิบเม็ดนะ สายฟรีต้องอยู่ได้ดิดูตัวละครผมดิ จะหยิบตัวไหนไปปั้นนี่คือต้องคิดแล้วคิดอีกอะ เราเพิ่งสุ่มมาตอนตีสามนะตอนนี้ ห้าโมงกับหนึ่งทุ่มเนี่ยผมก็มาสุ่มอีก <laughs> ก็กิจกรรมเพิ่งอัปเดตเข้ามาเนาะ กิจกรรมกระชานซึ่งตัวพวกนี้ผมยังไม่มีนะ อืม ว่าจะมาลองสุ่มหาไอ้กระปะสักหน่อยเผื่อได้ ได้ดีเลย <sighs> ขอให้ได้ขอให้ได้แล้วกัน อันนี้ก็สุ่มอีกประมาณแปดทีนะ ได้การ์ดแต่ผมว่ามีปัญญาหาพิษแล้วแหละ รหัสรหัสมือใหม่นี่คือโตอย่างไวอะผมเล่นนะ ไวจัด โอเคขอตัวไป ปั๊มเพชรต่อนะฮะแป๊บเดียว โอเค เสร็จสักทีโอ้โห ปั้นแต่ละรอบนี้ถึงอ่าทุ่มสี่สิบกว่าเลยฮะ กว่าจะได้เพชรแต่ละเม็ดนี่โอ้ยากเย็นชิบหาย เอ๊ะ ไอ้เหี้ย โธ่ เดี๋ยวเราไปรับเพชรกันนะฮะ โอ้ ปั้นจนซะคือมันจะสุดแล้วอ่ะปั้นจนซะ อันนี้มันจะสุดละผมปั้น ได้ปั้นไปแล้วอ่าร้อยสามสิบ สามสิบสามเหรียญนะ อีกประมาณสิบกว่าเหรียญก็ นั่นเนี่ย อีกสิบยี่สิบเหรียญก็ ตันแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเรามารับเพชรก่อนเนาะ ครบ โอ้เหนื่อยมาก ถือว่าผมอ่า เป็นผู้เล่นใหม่ที่ถือว่าเอาได้อยู่นะเรื่องเอาเรื่องได้อยู่นะ <laughs> นะ โอเค มาดูว่าการันตีสี่ดาวมันจะคือตัวอะไร มา กดแล้ว คืออะไรนะ ขอของดีๆหน่อย เรือมาเรือมา นี่อย่างตรงไม้อะ เรือมาดิเรือมา โอ้เห็นอย่างนี้แล้วอยากจะบอกเกลือเลย ดูด้านหลังครับอ่าเรือมาครับเต็มเลยครับ น่าจะเป็นตัวใหม่ด้วยนะ รอบนี้เรือมา โอ้โหเต็มเลย ได้ได้ละแต่ไม่รู้ไงตัวอะไร ก็ก็บอกอยู่การันตีสี่ดาว เฮ้ย ผมลืมดูเมื่อกี้ ได้มาสักสองตัวก็ยังดี ออกมาแล้วหนึ่งตัว ไอตัวสุดท้ายออกอีกตัวแน่ครับผมว่านะ รอก่อน ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะ นี่ครับขออะไรก็ได้ เฮ้ย โอ้ เอ๊ะ เราได้อูรุสมานะฮะ ตัวนี้ถามว่ามันปั้นได้ไหมมันก็ปั้นได้นะแต่ ผมไม่อยากเล่นนะ เออ ตอนเมื่อกี้สี่ดาวอะไรมา ตัวนี้เหรอ อ่า แป๊บนะฮะ ไม่น่าปั้นนะผมไม่อยากปั้น แต่ก็น่าจะโหดนะตัวนี้ถ้าถ้าจะโหดนะ โอ้ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเกมนี้จริงๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับของในกิจกรรมก่อนเนาะ ตัวมันรับเหรียญไม่ได้ อืม เนี่ยผมอยากได้กระเป๋า <laughs> ก็ถามว่าเกลือไหมก็ ออกไปทางเค็มๆนะ ไม่มีตัวละครมาปั้นเลยตอนนี้ <laughs> อย่างเหนื่อย เจอแต่ละรอบ โอ้โหปั้นยังไม่แม็กเลย โอเคก็ถือว่า ประสบการณ์ใหม่นะ <laughs> เราจะดองตัวกันไว้อีกเยอะนะฮะ คลิปหน้าหวังว่าจะมีเพชรให้เราใช้นะ ตอนนี้เพชรเราไม่เหลือแล้ว เพชรหมดแล้วขูดจากกิจกรรมหมดแล้วทุกกิจกรรมเลยจริงๆนะผมว่า เดี๋ยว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 ให้ดูก่อน โอ้ ดูครับหมูขูดจะหมดจะละ ไอ้พวกนี้ถามมันทำยากมันก็ยากอยู่นะ ส่วนของปกติบั๊กอันนี้บั๊กนะ จบเลยบั๊ก แล้วก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดนี่ให้ดู กิจกรรมมือใหม่นะ นี่นะ ผมเพิ่งเล่นได้สองวันนะ เมื่อวานตอนสามทุ่มกับ วันนี้ อืม รหัสนี้คือ เนี่ยวันนี้วันที่สองเนี่ย <laughs> ตัวละครขนาดนี้ ถามว่าได้ก็ได้อยู่นะ โอ้ย ทำไงวะเนี่ยเพชรเราก็หมดแล้วด้วย เราจะไปปั้นถึงแรงเอสก็ไม่ได้เพราะตัวละครเรามันยังไก่อยู่ นะ ตัวละครยังไก่ยังกาอยู่เลย เราไปปั้นไม่ได้ ใครมีแนวทางอะไรใหม่ๆก็มาบอกผมได้นะ เออไม่รู้จริงๆ ปั้นไม่ขึ้นเลยฮะ <laughs> โอ้เหนื่อยมากเลยเจอแต่แรง โอเคนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะ มาสุ่มเล่นๆนะร้อยห้าสิบเพชร ตอนนี้ก็คือจนแล้วแหละ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม